สวัสดีจ้า นี่ก็เป็นคลิปที่เราถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่
อย่างนี้ลมนะทุกคน
สิบเก้า ยี่สิบเนาะจ้ะ ที่ว่าลมเริ่มมา เป็นลมหนาว ที่มันมาช่วงเดือนมีนาเนาะจ้ะ ที่เอิ้นว่าลมหนาวก็คือลมมันตรงทิศเนาะจ้ะทุกคน เราก็เลยเอาว่าวมาลองเบิ่งจ้ะ พอเรามาฮอดหม้องสิลองว่าว อั่น เราก็ขนว่าวลงก่อนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหลังตลาดเจริญศรีนะคะทุกคน เป็นเดินกว้างเลยค่ะ เราสิมักมาลองว่าวอยู่นี่บ่อยๆจ้ะ ที่อ้ายเลาขนว่าวลงแล้วก็มีอุปกรณ์หลายเด้ทุกคน เพราะว่าเรามากินข้าวอยู่นี่เลย อ่า เสร็จแล้วก็ต้องเตรียมไฟเด้อจ้ะ ไฟ อ่า ของเทศบาลเนี่ย มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ มันก็บ่ค่อยแจ้งปานใด ฉะนั้นเราต้องเตรียมอุปกรณ์เรามาเอง เป็นไฟที่อ้ายเพิ่นเตรียมมา ก็ต้องหาสายไฟตัวนี้ อั่น เราต่อใส่กับรถเราเลยนะคะ บ่ต้องชาร์จบ่ต้องหยัง ก็คือสามารถเสียบกับรถแล้วไฟมันก็จะติดเลย ที่ห้อยไฟอ้ายเลาก็สิเป็นขาตั้งไมค์เด้อทุกคน เพราะว่าแต่ก่อนนี่เลาเคยเป็นเจ้าของเครื่องเสียงมาก่อนจ้ะ ก็เอาห้อยกับหม้องตรงขาไมค์ได้เลยจ้ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็ต่อสายนี่จ้ะ อ่า เข้าไปเสียบ โดยที่เสียบผ่าน อ่า ตรงรูที่เป็นที่จุดบุหรี่น่ะจ้ะทุกคน อ่า หลังจากนี่เห็นบ่ มันก็สิหุ่งขึ้นเด้ เราเตรียมไฟได้แล้วเนาะ แต่ว่าลืมบอกไปว่า อั่น คลิปนี้ก็คือเรารวมสองมื้อใส่กันเด้อทุกคนเด้อ รวมสองมื้อใส่กันจ้ะ ว่าวที่เราเอามาแล่นมื้อนี้สิเป็นขนาดสองเมตรห้าสิบกับสองเมตรเด้อจ้ะทุกคน แล้วหางของว่าวเราสิลองเบิ่งทดสอบ ทดสอบเบิ่งจ้ะ
ลมไม่มีลมไม่มี
เอาหางเป็นหางไฟเบิ่งจ้ะว่าว่าวเราสิขึ้นบ่ แต่ว่าก่อนอื่นเราลองว่าวจุฬาน้อยเราก่อน
อ๋อไม่เต็มโต๊ะ
เพราะว่าว่าวจุฬาตัวนี้ อ่า มีคนสั่งเนาะ เพิ่นก็ติดไฟว่าวจุฬาไว้ แล้วก็ปล่อยขึ้นไปละค่ะ ตอนปล่อยนั้นบ่ได้ถ่าย มาเตรียมว่าวลำใหญ่กันเลยจ้ะทุกคน นี่เห็นบ่ อันหางนี่สิมีไฟเลยนะคะ จะเป็นไฟเลย ไฟเราใส่สองชุดเด้อจ้ะทุกคน เป็นชุดละยี่สิบเมตรจ้ะ กะติดตั้งแต่ปีกลงมาอ้อมลงมาหาหางเลยนะคะ โตสีชมพูเหลืองนี่จะเป็นวาวก้านลานเด้อทุกคน อ่า ขนาดสองเมตรห้าสิบจ้ะ ขนาดสองเมตรห้าสิบ ส่วนว่าไฟมันติดได้จั่งใด ทุกคนเห็นดำๆน้อยๆนั่นบ่จ้ะ เราใส่เป็นถ่านสองก้อนเด้อ หลังจากนั้นเราเทสปล่อยค่ะ
คนหนึ่งเขาเอาเบา อีกคนหนึ่งไป
นี่
ชัดหนึ่ง
ไฟเราก็ปรับไปตามโหมดอัตโนมัตินะคะ มันก็สิเปลี่ยนไปเรื่อยๆเองมัน ถ้าถามว่าไฟอยู่ได้จักชั่วโมง อ่า ขึ้นอยู่กับเราปรับแสงสว่างของไฟนำจ้ะ ถ้าไฟมันสว่างเกินไปก็จะอยู่ได้ประมาณสี่ชั่วโมง ถ้าเราปรับความสว่างลงนิดหน่อยก็สิได้เกือบห้าถึงหกชั่วโมงจ้ะ อ่า ตัวนี้จะเป็นลำที่สองเด้อทุกคน ตัวนี้ก็เป็นก้านลานคือกันค่ะ ก้านลานตัวนี้ อ่า สิยาวอยู่สองเมตรเด้อ ความยาวอยู่ที่สองเมตรจ้ะ ก็ส่องถ่ายเอาตัวอันสองเมตรห้าสิบนำเนาะ <laughs> ย้านมันตกจ้ะ เพราะว่าลมมันสิขาดช่วงแหน่อยู่ ตัวนี้ก็เฮ็ดไฟเป็นหางคือกันจ้ะ แต่ว่าตัวนี้ อ่า ไฟขนาดยี่สิบเมตรมันเบิดทุกคน มันเบิด อันอ้ายเลาก็เลยต่อ ต่อใส่กัน แล้วเลาก็เอาไฟอันจากปีกทั้งสองข้างน่ะจ้ะ มามัด มามัดติดกัน ก็เสี่ยงอยู่เดะว่ามันจะขึ้นบ่ มาเบิ่งกันจ้ะทุกคน ผลลัพธ์ออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยงามขนาด <laughs> ตัวนี้จะปรับแสงสว่างแบบให้สว่างสว่างแหน่จ้ะ
โอ้ยกับลมแห้งดิ
ขึ้นดีอยู่ค่ะ สำหรับไผที่สนใจไฟว่าวหรือว่าไม้ลานก็ทักแชตมาสอบถามได้เด้อทุกคนเด้อ อยากให้ลมหนาวนานนานเนาะจ้ะ มื้อที่เราไปแล่นนี่ก็มีคนมาเล่นนำเราหลายอยู่เดะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ปล่อยคือกันของเพิ่น ตอนปล่อยบ่ค่อยยากเท่าตอนเอาลงจ้ะทุกคน นี่ตอนที่เราถ่ายอันสองลำขึ้นพร้อมกันเนาะ ลำที่มันส่ายแหน่มันจะสวยงามเพราะว่ามันเล่นหางเล่นไฟจ้ะทุกคน แต่ถ้าคนมักนิ่งนิ่งก็สิเป็นตัวลำใหญ่จ้ะ สองเมตรห้าสิบ ตัวนั้นเขาจะนิ่งเลย แล้วเราก็มาเบิ่งตอนเอาลงเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้ถ่ายยาวจ้ะ เพราะว่ากว่าเพิ่นสิสาวเชือกลงมาได้ เอาสั้นสั้นมาฝากเลย ต้องมีคนเก็บเชือกด้านหลังผู้หนึ่งนะคะ ผู้ดึงลงอ้ายเลาก็สิคอยดึงลงเรื่อยเรื่อย แล้วเพิ่นก็หัดจับหลังว่าวนำจ้ะ เพื่อปีหน้าได้ไปแข่งนำหมู่เนาะทุกคน ฝากคลิปแหน่เด้อจ้า